คิดไม่ถึงละสิว่าแนวนี้จะเล่นเกมสวิชด้วย <laughs> ฮ่าเล่นหมดอะไรครับถ้าสดชื่น มาพังมาอย่างแรกเกมมันไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดตัวด้วยไคจูอะไรสักอย่างให้ผู้ชมนั้นงงเล่น พร้อมทั้ง intro ขึ้นและก็นานซะด้วยแหละพอแล้วขี้เกียจรอกลับมาอีกทีพระเอกทำท่าจะยัดกับไคจูแต่ดันไปแค่ฝันซะนี่เปิดได้โคตรการ์ตูนญี่ปุ่นเลยครับรวมถึงไม่ลืมจดหมายที่โดนถุยใส่หน้าอีแปรงฟันซะบ้างสกปรกในช่วงแรกๆส่วนมากจะเป็นพวกแนะนำระบบเบื้องต้นนะครับเอาเป็นว่าผมจะพูดไปแบบเร็วๆก็แล้วกันนะเดินออกมาจากหอพักนักศึกษาจนพบเข้ากับอาจารย์เฮียแกสั่งงานอย่างแรกให้ทำคือไปขโมยไอ้ตัวบนหลังคามาให้หน่อยสิ ฮ่างั้นส่งคืนตรงนี้เลยละกันบายอ้าวเวนเอ้ยแม่งบินขึ้นมาได้อีกโอเคโอเคกลับมาส่งดีๆก็ได้หมดเรื่องฆาตกรรมจึงย่างเท้าตามจดหมายที่เปื้อนคราบน้ำลายตอนต้นเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนางเอกนี่เองคุยกันงึมงำงึมงำจึงเล่นเกมจีบสาวอีก 2-3 ข้อจนพ่อนางเอกทนให้เราโดนอ่อยไม่ได้จึงเข้าพรวดมาชวนคุยแม่มเลยเฮียแกบ่นให้ฟังว่ากำลังจะมีแข่งนกพร้อมอย่างเฮ้ยไม่ทันขาดคำอีหัวทองที่ทำท่าเหมือนจะจับได้ว่าผมคบซ้อนเลยจับแล้วโยนลงแม่ผาสไตล์บ้องแบวเวนเฮ้ยซึ่งปฏิบัติการฆ่าพระเอกดูท่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนกที่ควรมารับเราดันไม่มาเอาแล้วไงอีนี่ด้วยความรู้สึกผิดบวก10พร้อมกระโจนออกไปมับไม่ได้พอดีเฮ้ยคราวหน้าอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะพี่บ้าหัวใจจะวายย่องเล่นในเมืองไม่นานนักตัวร้ายตามการ์ตูนญี่ปุ่นได้เผยตัวออกมาแถมไอ้ใจแอนนี่เล่นพ่นแผนชั่วออกมาซะหมดเลยว่าจับนกเราไปขังไว้หลังจากนั้นจึงสอบปากคำเพื่อร่วมหอว่ารู้เรื่องนกเราที่โดนขังไหมพวกมันบอกไม่รู้หรอกว่านกโดนขังไว้หลังน้ำตกจะไม่รู้ได้ยังไง ผมชอบความสุดโต่งของเกมญี่ปุ่นจังเลยเมื่อได้เป้าหมายแล้วอาวุธในคลังนั้นโดนเราแงะเข้าไปแซบนิดหน่อยว้าวนี่มันดาบหรือเหวอะไรฟะเนี่ยทำไมมันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ได้มาได้ครับมาอีหนูพี่มาช่วยแล้วแทรกตัวเข้าทำมาสิ่งเดียวที่ทำคือเว้งข้างเข้าบ้าอะไรกัดแรงชิบหอยเลยแหวกแคมออกมาไอ้นกไม่น่าจะโดนแค่ขังเหมือนจะโดนยาอะไรเข้าไปด้วยทำไมมันคึกขนาดนั้นวะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้นี่มาไงเอ้าช่างนางไม่พูดมากฟันเชือกปล่อยนกพร้อมทั้งร้องของใหม่ซะหน่อยบินตีคู่ก็จะมาถึงลานประลองแถมล่อนลงมาได้ถูกจังหวะงานกำลังเริ่มพอดีอ้าวรออะไรล่ะเฮ้ยโดนดิยกเข้าให้ซึ่งช้าก่อนตรงนี้มีประเด็นครับและสำคัญด้วยผมไม่รู้ว่าพวกคุณไปได้ยินชาวบ้านหรือโฆษณามาจากไหนว่าเกมนี้มันดีงามมากๆอะนะแต่ช็อตนี้ขอจริงๆครับไม่พูดไม่ได้จริงๆการ control ของไอ้เกมบ้านี่มันยากมากทำไมมันไม่ได้ดังใจสักทีฟะ พอกันทีตัดมาตอนชนะเลยแล้วกัน โชคดีจริงๆนะครับที่มีคนเล่นให้ดูนะโอเคโอเคกลับสู่เนื้อหาหลักกันก่อนเอาของรางวัลที่ได้มาเมื่อตะกี้ไปรับศีลรับพรพนมมืออะไรกันจบคู่ชายหญิงจึงควบนกจีบกันในที่ลับตาคนไปตายซะให้หมดไอ้พวกมีคู่เอ้ยชะอุ๊ยเหมือนจะสมพรปากแช่งปุ๊บความชิบหายเกิดขึ้นปั๊บหัวทองจึงโดนดูดดวบๆลงไปในพายุพระเอกแล้วก็ไม่ได้เลยจะโชว์พาวตลอดพร้อมโดนดีดกระเด็นออกมาขณะนั้นเองไอ้ภาพนิมิตความชั่วร้ายได้คลืบคลานเข้ามาสู่สมองของพระเอกเราหลังจากสะดุ้งตื่นขึ้นมาในวันที่ไม่มีเธอจึงฟ้องคนพ่อใหญ่เลยว่าหัวทองอย่างนู้นหัวทองอย่างนี้แถมพระเอกดูท่าจะหลอนยาจัดเห็นวัตถุ ฟ้าๆตรงบันไดและก็แน่นอนครับ วิ่งตามไปจนถึงห้องลับพร้อมดาบที่นอนอ้าขารอมานานมากแล้วอิสเมิร์ฟนี่แนะนำตัวเป็นดวงจิตของดาบที่ถูกคลอดออกมาเพื่อเลือกผู้กล้าอะตามนั้นดึงดาบอะจึกโดยง่าย คนพ่อวิ่ง4 คูณ 100เข้ามาพร้อมตบเข่าว่าแล้วเชียวพรรณนาโวหารอะไรกันเสร็จสับไอ้วิญญาณจึงบังคับให้เราเปิดระบบกับเสียบแผ่นศิลาอะไรสักอย่างที่ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าได้มาตอนไหนอ่ะวันรุ่งขึ้นก่อนจะไปกอบกู้โลกพ่อได้ให้กระเป๋าไว้เป็นของกำนันและที่ขาดไม่ได้ เอาโลกกับกระทิงแดงขวดครับป้าเซ็นไว้ก่อนนะ ทีนี้แหละความชิบหายของผมจะได้ถูกบอกเล่าจริงๆสักที เริ่มด้วยการบินทะลุหลังคาโลกมาสู่พื้นดิน โอเค แล้วไงต่อเปิด map แป๊บแล้วกันครับดูจากขนาดของแผนที่แล้วเกมนี้ดูท่าจะไม่จบลงง่ายๆแน่นี่เพิ่งด่านแรกเองนะครับแบตจอยก็จะหมดแล้วเนี่ยแม่ <laughs> จะเห็นอย่างนั้นก็จริงๆปาไป3 ชั่วโมงแล้วล่ะกับการแค่ผ่านด่านแรกเนี่ยทำเป็นลืมๆไอแบตอ่อนไปก่อนแล้วกันนะครับย่องเข้ามาอย่างแรกที่พบคือเสาหินออร่าอำมหิตตามมาด้วยภาพนิมิตหลอนประสาทพุ่งตัวออกมาจากผลึกนั่น คนโง่จึงใช้ความบ้าพลังฟาดเข้าไปอ้าวเฮ้ย เผือกใช่ซะด้วยลอยขึ้นมาเข้าประตูด้านในที่มีตาเฒ่ารอคอยการโม้ให้ฟังมานานมากแล้วอีป้านี่บอกว่ากำลังรอผู้กล้าในกับยานอยู่ คุยกันจบชีจึงใช้คาถามหารวยเปิดประตูให้ผ่านออกหลุดจากวิหารกลิ่นคนแก่มาได้ทะลุออกมาสู่แมปใกล้ๆกันที่เต็มไปด้วยต้นไม้บ้องเท่าเขา โหนตัวทัศนศึกษาอยู่นานโขจนพบเข้ากับไอ้เปิ่มนี่เฮียแกบอกให้ตามหาเพอร์ของแกให้หน่อยอะว่าไงก็ว่างั้นเหล่าเพนกวินผสมพันธุ์กับลูกแพรค่อยๆโดนเจอทีละตัวละตัว ดูจากที่ที่เราเจอดูเหมือนพวกมันจะหนีออกมาเองมากกว่าพลัดหลงอะนะพอจบงานแทนคำขอบคุณเครื่องยิงหนังสติ๊กจึงอยู่ในกำมือเราเรียบร้อยขณะกำลังย่องเข้าไปในป่าลึกลงเรื่อยๆทาดาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย <coughs> ไม่ห่างกันมากนัก ผมที่กำลังเดินเชือกอยู่ดีๆ ใครจะไปคิดว่าผึ้งมาเตะคนตกเหวได้ เวทโอ้ยไอ้ก๊อปปี้นี่อยากลองบ้าง ไม่ได้เขาเล่นก่อนนี่ยิงแม่มเลย เรื่องไร้สาระจำนวนมากผ่านไปจนกระทั่งถึงอีกวิหารสักที ไอ้เกมนี่ค่อนข้างจะวกวนกับเกมปริศนาอย่างแรง คือ AR AR ก็เล่นเกมปริศนากันอะไรอย่างนั้นนะหน้าผมดูเหมือนคนฉลาดนักหรือไงทำไงได้ เปิดประตูด้วยการยิงคริสตัลชมพูนี่อ่ะพังส่วนด้านในเนี่ยนะครับ เกมปริศนาล้วนๆไม่มีวัวผสม อย่างแรกคือทำตัวเองให้หัวร้อนด้วยการขยับ control ให้ลูกตามึนผมจะบ้าตายก่อน เฮ้ยมึนสักทีสิฟ้าเฮ้ยโอ้เยี่ยมเลย ยิงหินชมพูที่ซ่อนไว้พร้อมกระเทาะไอ้แมลงน่ารังเกียจนี่ ตัวแตกไปซะเก็บแผนที่ ซึ่งภายในที่ spoil มาไม่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเลย ยังอีกไกลเลยนี่ว่า โอเคโอเค มาทำตามึนอีกรอบ ได้กุญแจ ไขกุญแจไปส่วนต่อไป ว้าวที่นี่สวยใช้ได้เลยแฮะ และจึงตะลุยเข้าไปซัดกับไอ้ขี้ก้างนี่เราไปสร้างความทรมานของฉันนะ เมื่อแลกหน้ากันจนจบหีบรางวัลที่โผล่มาทำให้ใจชื่นบานได้ไม่น้อย gadget ใหม่ เอาไว้บินในที่แคบๆ มาอีหนูมาเมินอีกรอบจะเป็นอะไรไป กุญแจอีกอันไขลึกเข้ามาอีกส่วนของ dungeon ซึ่งดูเหมือนจะเป็น one way แม่งปิดประตูอัดหลังเราเลย โหนเชือกอ่ะกุญแจโอ้ชักเยอะแล้วนะเนี่ย ส่วนอันนี้ถ้าจะไม่ใช่กุญแจธรรมดาแม่งเล่นซะยากเลยครับ แม่มันยังไงวะอ่ะจื้อเขาให้ ประตูผางออกยังไม่ทันไร เฮ้ยไอ้เวรนี่มาไงฟะน่ะแถมจู่ๆไอ้หนุ่มนี่ไม่รู้จิตหรืออย่างไรวะมาไซคอกระซิบหูเราเฉยดูมันโชว์ลิ้นเบอร์3สิครับ แม่ย้อยน้ำเดินเลยทีเดียว ซึ่งคุณพระคุณเจ้าช่วยมันขโมยดาบได้ด้วยอะยังไงล่ะครับวิ่งดิแฮมทาโร่วิ่ง โอ้มันโยนดาบทิ้งแล้วอ่อนหลอดไป บวกกับไอการบังคับมันก็ยากเหลือเกิน เฮ้ย ตามนั้นครับ ผมก็ว่าสมควรตายแล้วล่ะ สิ่งเดียวที่พอจะทำให้เธอได้คือกดฟันรัวๆเพื่อจะพอขัดจังหวะมันได้บ้าง อ้าว เฮ้ย เอาได้เฉย
ฮะฝากไว้ก่อนเถอะแล้ววันหลังข้าจะมาเอาคืน
ตามเคยครับไม่ได้มีเพียงแค่คำพูดกากๆของตัวร้ายที่เราได้รับ หัวใจที่มีไม่เคยพอให้เธอย่ำยีนั้นได้เพิ่มมาอีกดวงเฮ้ยจบเรื่องสักที ห้องถัดหลังจากนั้นดูท่าจะคล้ายให้ใช้ skill เปิดตราอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกอะไรอะนะจริงๆส่วนนี้มันค่อนข้างมี story อยู่ แต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็นเอ้ยนี่มัน channel เล่นเกมนะไม่ใช่เล่น story ขอผ่านละกันครับขี้เกียจอ่านไอ้สเมิร์ฟนั่นเล่นสเก็ตน้ำแข็งเสร็จศิลาแผ่นใหม่อีกอันจึงโดนโยนเข้ามาใส่มือของพระเอกตามระเบียบ เห็นดังนั้นจึงเอาหน้ากระแทกเข้ากับเสาหินพร้อม warp กลับขึ้นเกาะลอยฟ้า หยิบศิลาที่เพิ่งได้มา ประกอบเข้าให้ เมื่อแผ่นหินโดนแย่เข้ารูไป รูปปั้นนี้ได้แสดงอาการยิงแสงเวกเมฆนำทางเปิด map ไปสู่ด่านต่อไป แค่ฉากกระโดดก็รู้แล้วว่าอันตรายเราว่าทั้งนั้น พอลงมาถึงฮ่าก็แน่นอน แนะนำสถานที่ไปเรื่อยนั่นแหละครับหนึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้หลังจากลงมาสู่ไอ้แผ่นดินร้อนๆนี่คือการฝึกการเป็นผู้ก่อการร้ายอ่ะป้อมเข้าให้ ส่วนไอ้ระเบิดนี่เหมือนผู้สร้างจะภูมิใจจัดจับมาเล่นมินิเกมเพียบเลย ยกตัวอย่างเช่นโบลิ่งระเบิดเอามาโบลิ่งระเบิด ง่ายๆทะลุเข้ามาด้านในภูเขาไฟจนพบกับไอ้ตัวตุ่นนี่กับปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือนู่นนั่นนี่อ่ะเรียบร้อยครับขี้เกียจเล่าพอจบงานมันจึงให้กรงเล็บขุดดินมาอันหนึ่งซึ่งวิธีการใช้งานนั้นก็ตามชื่อเลยขุดใช่ครับมันทำได้แค่นั้นแหละหลุดออกมาถึงสะพานเท้ายังไม่ทันได้ก้าวเท่าไหร่เลยเฮ้ยเองอีกแล้วเหรอแต่ดูจากลักษณะประโยคแล้วน่าจะไม่ต้องสู้มันแค่มาบอกว่านางเอกอยู่ด้านหน้าเรานี่เองอ่ะชวาบกระโดดภายในปราสาทนั้นดูท่าจะมีเพียงเก้าอี้นี่แหละที่ทำให้ผมตื่นเต้นได้บ้างแม่มนั่งและได้เลือดเพิ่มด้วยเจ๋งอ่ะปีนต่อพร้อมบังเอิญได้ยินตุนสองตัวกำลังเมากันว่า
ให้ประตูมันล็อกหากุญแจสีฟ้า
โอเคขอบคุณมากดีไงเจอแล้วขอบคุณวิกกี้ครับงานง่ายขึ้นเยอะเลยย่องนำกุญแจมาใส่เข้าเบ้าเมื่อประตูเปิดออกลมร้อนภายในนั้นพุ่งอัดหน้าอย่างแรงผมยังคงย้ำอีกอย่างว่าการบังคับนั้นยังไม่ง่ายขึ้นเลยซึ่งเวลาดูจะไม่มีผลกับเรื่องนี้การเดินแต่ละก้าวเนี่ยแบบโอ้ยตูดไหมอ่ะงั้นลองมาเล่นแนวกายกรรมบ้างค่อยๆอีหนูค่อยๆดีมากเอาเฮ้ยโดดไปทำไมล่ะนะผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ ตัดภาพมาตอนเจอมอนเลยแล้วกันครับเดี๋ยวพวกคุณจะอ้วกแตกเอา นานๆจะได้ฟาดอะไรทีมาพี่จัดให้นี่ไง เสยไปหนึ่งของรางวัลที่ได้ในหีบนั้นเป็นถุงเก็บผลระเบิดเยี่ยมยอดผ่านมาหลังจากนั้นยังคงพบกับกับดักอีกจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นไอหินกลิ้งเกมโชว์นี่หรืออ้วกลาวาที่ขวางทางออกไว้ดูจากแต่ละอันถ้าจะไม่รอดง่ายๆงั้นไปทำอย่างอื่นก่อนละกันครับจึงหันหางเรือไปหยิบกุญแจสู่ห้องบอสส่วนวิธีการใช้งานนั้นก็เดี๋ยวมันไปกับดักเอาเว้ยนี่เซลดาหรืออินเดียนาโจนเนี่ยฮะหลบภัยอสูรตัวกลมมันจึงหมับเข้าให้อมไปซะอีหนู <laughs> เสียบกุญแจชะดามาแต่เหมือนชีวิตจะติดลูปไอเวรตัวเดิมพร้อมกับดักอินเดียนาโจนอีกแล้วครั้งนี้ดูไม่ง่ายเหมือนรอบก่อนทำไมน่ะเหรอก็เพราะไอบอลที่กลิ้งมามันดันมีแขนมีขางอกออกมาด้วยนะแซ่อัปลักษณ์สิ้นดีไม่นานหลังจากนั้นผมเริ่มจับทางมันได้หน่อยๆไอ้หนูนี่มันแพ้ทางระเบิดอย่างแรงไม่ว่ามันจะทำอะไรแค่โยนระเบิดบอมลงไปก็เสียพี่ไรอีหนูเอ้ยจนกระทั่งมันทนความเสียวไม่ไหวและเปิดตาออกนั่นเลยครับเวลาของเราศูนย์ที่เหลือมีเพียงทำซ้ำเท่านั้นพูดอย่างนั้นฟังเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ไม่เลย ฝากลูกเมียข้าด้วย อาการโดนดาบแทงและดิ้นทุรนทุรายทำเอาสบายใจได้ไม่น้อย จบสักทีหัวใจของคนหมดรักอีกหนึ่งดวงได้เด้งเข้าสู่ตัวพระเอกเปิดประตูบานที่ร้านสามออกภาพตรงหน้านั่นคือนางเอกกำลังคุยอยู่กับหนุ่มอื่นเฮ้ยและที่ผ่านมาคืออะไรเพื่อนกันอ๋อเพื่อนเธอดีนางมีอาการแสดงหันกลับมาทำท่าคล้ายห่วงใยไม่ได้ผลดอกจบคือจบเว้ยคนนั้นไม่ใช่หมาแล้วทั้งสองคนเหลือเพียงปล่อยให้มนุษย์ชุดเขียวว่าเวกับผลของความรักชิถ้าคนมันไม่รักเรางั้นเปิดแผ่นป้ายก็ได้ไอ้จึ๊กเข้าให้ยังครับยังไม่เลิกอีกหลอนหนักแล้วนะเราอะเส้นทางสู่ด่านต่อไปได้ถูกจุดขึ้นเห็นดังนั้นจึงไม่รีรอซอยเท้าเข้าไปหาโดยไว คนเขารีบอยู่รู้ไหมครับเนี่ยซึ่งเกมมันบังคับครับงานนี้เราต้องจำใจฟังชีแกบ่นไปเรื่อยเรื่องลูกนางที่หายไปเคเดี๋ยวผมช่วยหาก็ได้ผมว่ามันน่าจะตกอยู่แถวๆนี้แหละลูกป้าแถมนานๆจะเข้าเมืองสักทีงั้นขออัปเกรดของสักหน่อยไม่เห็นเหมือนภาพในปกเลยนี่หว่าไอ้ลุงเวลาข้ามมาจะถึงกลางคืนเว็บวิกิที่จูงจมูกมาจนพบบ้านใต้สุสานแง้มออกมาไอ้อสูรตัวเหม็นนี่ค่อยๆหันมาขู่ฟ่อๆตามภาษาหนังฝรั่งฮะจัดให้มาแต่เมื่อพอจะฉับเข้าไปเฮ้ยอย่ามาสำออยนะอ้อไม่ต้องห่วงเรื่องบทพูดที่มันบ่นใจแล้วครับมันไม่ได้พูดอะไรมีสาระนักหรอกเอาเป็นว่าเราเจอเด็กที่แม่ตามหาแล้วปิดคดีช่างเป็นวันที่เรื่องมากซะจริง ไม่มีอะไรดีไปกว่านอนบนเตียงอุ่นๆอีกแล้วล่ะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยแม่คงได้ใช้มั้งหยิบไอ้ของแปลกๆนี่เข้าปลาเก๋าเปลี่ยนฉากมาบอกกับคุณแม่ว่าเจอลูกแล้วชีจึงให้เมล็ดลูกอมเด็กมาให้อีก1เม็ดภายหลังนั้นได้รู้ว่าไอ้ลูกอมเมล็ดนี่ใช้สลับแลกของกับไอ้อสูรขี้สำออยเดินเล่นในเกาะต่ออีกสักพักผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้บ้านที่ลอยไปมาเนี่ยมันกดกระดิ่งเรียกได้นึกว่าไปแค่ prop ซะอีกพอกดเรียกรถไอติมด้านในนั้นใหญ่กว่าข้างนอกโคตรเห็นอย่างนั้นจึงสอยสวิงแมลงมาสักหน่อยเถอะอาวุธกับยาแม่มใช้แมลงทำเยอะมากงานคงได้เวลาเข้าเรื่องกันแล้วแหละครับควบนกน้อยคอยรักดิ่งสู่ความชิบหายต่อไปดูจากสภาพซากแล้วน่าจะเป็นเมืองทะเลทรายแน่ๆโอ้ มาไกลแล้วเหมือนกันแฮะ เกมปริศนานั้นขาดไม่ได้สำหรับเกมอย่างนี้ หรือจะเรียกว่าฝันร้ายก็ยังได้ ทุบๆตีๆดูท่าปริศนาของด่านนี้น่าจะเป็นจะพวกเปิดปิดสวิตช์อะนะ มาเอาไงก็เอากันฟะเล่นแน่นอน channel กระเทียมเจียวไม่ยอมปล่อยให้คุณเจอภาพน่าเบื่อน่าเบื่อเป็นแน่งอกแงกงอกแงกมาจนถึงทะเลทรายพวกคุณจำไอ้ด้วงที่เคยได้ตอนด่านก่อนหน้าได้ไหมไอเราก็เพิ่งรู้ว่ามันใช้วางระเบิดได้ด้วย ผมรักการก่อการร้ายจังเลยตะลุยอะไรหลายอย่างจนเข้าสู่ปริศนาหลักที่จริงมันก็ไม่ได้ยากนักหรอกครับทำไมติดว่ามันยากอะนะเปิดสวิตช์ให้ครบ3อัน อันแรกเริ่มด้วยบอมกำแพงกากๆนี่แล้วจึงใช้ดาบทุบๆอีกหน่อยอ่ะเรียบร้อย โดยสรุปคือบิด2และบิด3ตามมาอย่างรวดเร็ว เมื่อไฟครบโบราณสถานได้ผุดขึ้นมากลางผืนทราย แต่ก่อนจะเข้าไปไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้ขอ5 นาทีนะโอ้ มาลง dungeon กัน ใช่ dungeon อีกแล้วครับ ด้านในเต็มไปด้วยพวกมอนหน้าตาแปลกๆที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสู้กับมันยังไง รวมถึงกับดักหนามที่ไม่รู้เป็นโรคอะไร เฮ้ยให้ผ่านไปมันยากนักหรือไงจนกระทั่งนรกบนดินได้สิ้นสุดลง เครื่องเป่าลมไอ้หนูนี่มีไว้เป่าฝุ่นที่พื้นกับขยับเครื่องปริศนานิดหน่อย ผมก็ชอบนะที่เกมมันพยายามล้ำแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้เกมสนุกขึ้นเลยอ่ะแล้วก็ใช้เป่าไอเวนนี่ด้วย ได้กุญแจบอสสักทีโดนมันรอดวางขาไปหนึ่งดอกแมงป่องพันปีจึงได้ปรากฏตัวออกมา ส่วนวิธีจัดการนั้นคล้ายๆกับตัวเก่าๆแยงแยงเย้ยแตกทุกอย่างเป็นระบบเดิมทั้งสิ้นเก็บหัวใจวิ่งไปตามหาหัวทอง ซึ่งไอเราก็ตามหาแทบเป็นแทบตายแต่อีนี่ดันมาดีดพินเล่นสบายใจเฉย ถ้าเรื่องมันง่ายไปก็เหมือนจะดูผิดช่อง แม่มเอ้ยมันมาอีกแล้วว้าวโอ้ไอหมอนี่เก่งแฮะ เอาอย่าหยิบป๊อปคอร์นแป๊บครับ ผมชอบฉากแอคชั่นจัง ส่วนอีนางนี่เห็นเราอยู่เฉยๆเลยโยนพิณมาให้ดีดข้ามเวลาไม่ ทำไมตัวที่เชียร์ชอบแพ้ทุกทีเลย แต่ว่า <laughs> พระเอกมาแล้ว ไม่มีอะไรคลาสสิกไปกว่าพระเอกมาช่วยไม่ทันพอดีอีกแล้วหรอไม่ต้องห่วงครับผมมาช่วยแล้ว ไปปกป้องอีแม่สาวกาโวนมโตนั่นเถอะทางนี้ข้าจะจัดการเอง เชื่อผมถ้าเป็นเด็กหนังจะต้องพูดประโยคนี้แน่ๆเลย ตามสมพรปากเฮียแกอุ้มสาวเราหายไปอีกแล้ว และนั่นคือทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงในเกมเซลดาใจเย็นๆครับมีต่อ 48 ชั่วโมงเพราะไอ้เกมนี่ไม่จบง่ายๆอย่างที่คิดไว้ ผมเล่นเป็นสัปดาห์เพราะงั้นดูคลิปอื่นในช่องรอไปก่อนก็แล้วกันเด้อ bye